สวัสดีครับ พบพ้อกันครับอีกคลิปหนึ่งครับเว้าไปเรื่อยตามภาษาครัวไทยยโส มื้อนี้ก็อยู่คอกหมูคือเก่าครับ มารับบรรยากาศมื้อนี้ผมสิพา มาเฮ็ดเวียกอีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งวิธีการ ล้างคอกหมู แม่พันธุ์หรือคอกคลอด ของสำหรับไอ้ ศ.ส.ฟาร์มหมูอู๊ดๆของครัวไทยยโสครับ ว่ามัน เป็นแบบใดคอกผมแล้วก็มีวิธีการจัดการกับ พวกมูลสัตว์หรือขี้มันจั่งใดหรือทำความสะอาดจั่งใดเบิ่งครับเบิ่งสภาพ นี่ครับ ผมจะหย่านม แล้วผมจะเอาขึ้นซอง ไอ้ แม่พันธุ์นะครับ นี่เบิ่งขี้มันครับเบิ่งความสกปรก ครับ นี่ครับ แต่กลิ่นบ่มีครับ ผมใส่น้ำหมักชีวภาพ ของมะนาว ผมเริ่มเอามาใส่แล้ว มันได้ 7 มื้อแล้ว ผมก็เริ่มเอามาใส่ ครับ ชุดนี้นะครับเบิ่งมันนอนนะครับ ผม อุปกรณ์ผมก็บ่ยาก มันก็มีต้องใช้เวลาแหน่ครับ แต่ว่ามันก็ง่ายในการจัดการผม แล้วผมกำจัดไอ้ขี้มันออกก่อน ใส่รถ 10 ล้อผมครับ ได้กล้อง ขากล้องใหม่ๆ มันก็เลย เป็นจั่งใดติดๆขัดๆเนี่ยก็อย่าว่ากันนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็สิ กวาดก่อน นี่ครับเฮ็ดเองครับ พวกนี้อุปกรณ์ ครับ เอา เศษมันมาก่อน กองไว้ ล้างง่ายๆ อ่ะ ลุก นั่ง ลุกขึ้น เออ ลุกขึ้นเลยดิ เออ ดีดิ ลุก ทำความสะอาดให้ เออ ร้อนกับ คั่วแล้วครับ ครับ เนี่ยแหละครับ ไปสิบล้อแล้วครับ ไปแค่เดียวครับขนไปแค่เดียว ที่จะไง แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยขนทีละคุ ยางจนวิ่นครับแต่นี่ก็เฮ็ดง่ายๆครับขนใส่กระบะไปคุปูนนี่แหละครับ แล้วก็เห็นไปแล้วครับขับไปแล้วครับรถสิบล้อผม เราหมุนหากันหมุนหาเหลี่ยมกันครับ ไปเห็ดให้มันนวลครับเป็นสบู่เมียเห็ดมันเมียครับมันบ่ม้วน ไป เดี๋ยว อันนี้ก็ ใส่น้ำจาก บาดาลมาเลยครับ บ่ต้อง ผ่านปั๊มผ่านหยังปั๊มขึ้นมาจากบาดาลเลยไปเสมอ จากบาดาลเลยครับ นี่ครับสายยางครับ นะ ล่างมาเลยครับ ครับ บ้านผมหุ่น น้ำ จวกจวก บดล่างมา4 มือ5 มือแล้วครับ ได้สภาพ ไปแล้วครับ ไปขา น้ำแห้งครับผม เติมน้ำ จะต้องครับ กระเด็นกระดอนลงมาครับ เอาลูกหน้าเลย ล้างสะอาดครับ มันยังบ่เป็นโรคเป็นภัย หมูก็สะอาด สะอาดตั้งแต่อยู่คอกสิครับ เพิ่นมาซื้อ เพิ่นมาเอานำเฮา เพิ่นก็นั่นครับ มั่นใจว่าปลอดโรค ไปรับประทานแล้วบ่มีเชื้อ มันก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้สะอาดครับ เฮ็ดหยังคือกันครับ ตั้งใจต้องตั้งใจ เฮ็ดให้สุด บ่แม่นว่าเฮ็ดเคิ่งๆ กลางๆ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วถิ่ม ต้องเฮ็ดให้แบบฮู้จริง แล้วก็ว่ามันดีหรือบ่ดี แล้วค่อยจั่งเซา บ่แม่นว่าเฮ็ดไปพอส่ำใดส่ำหนึ่ง แล้วก็เซา บ่ได้ครับ ลงมือมันต้องลงมือให้สุด เวลาเฮ็ดหยังมันต้องเฮ็ดให้สุด แต่ต้องไป ถ้าว่ามันบ่ไหวจั่งพอ แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่สุดแล้วบอกว่าบ่ไหวนั่น คือว่าคนบ่มีความแน่วแน่ครับ คนเฮามันต้องมีตั้งจุดมุ่งหมาย ถ้าเป็นบริษัทเก่าคือตั้งโกไว้ครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ แต่ว่าโกปีนี้เฮาสิเอาส่ำใดส่ำใด ก็คือจุดมุ่งหมายแหละครับ เฮาก็เฮ็ดไป ถ้าเป็นภาษาอยู่บริษัทเก่า ถ้าว่าทดลองก็อีว่า อีว่ามันคือบ่ อีว่าจักเดือน อีว่าเท่าใด เฮาต้องมีกำหนด มีเป้าหมาย มีหลักการ ถ้าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยไปเรื่อยๆ เฮาบ่ฮู้จุดหมายเฮา พอเฮาเมื่อย เฮาขี้คร้านบ่เห็นผล มันก็ความท้อแท้มันก็เกิดขึ้นมา ฉะนั้นเฮาต้องมีความแน่วแน่ มีจุดมุ่งหมาย มีโก ตั้งโกไว้ ว่าเฮาสิเอาส่ำใด จุดมุ่งหมายส่ำใดส่ำใด ทีละขั้นครับ บ่มีไผประสบความสำเร็จภายในมื้อสองมื้อ หรือในโปรเจกต์เดียวครับ คนเฮาต้องมีความอดทน เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ปรับแต่งมาใส่กับของเจ้าของ ครับผม นะครับ นี่ครับ ล้างคอกหมูของครัวไทยยโส หรือ ส.ฟาร์มหมูอู๊ดๆ ของครัวไทยยโสก็มีส่ำนี้ครับ เดี๋ยวก็สะอาด เดี๋ยวผมสิล้างต่อให้มันสะอาด เฮ็ดให้เบิ่งครับว่ามันล้างง่าย ทำความสะอาดง่าย บ่ต้องใช้เวลาหลาย นี่ก็ 8 นาทีเอง ในการเฮ็ด ในการเก็บขี้เก็บหยัง ในการทำความสะอาดสองคอกนี่นะครับ อาบน้ำสะอาดขาว ครับผม ถ้าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ